สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกค่ะ คลิปนี้เป็นภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายค่ะ เราจะพูดถึงดาวสี่ดวงที่มีอิทธิพลกับการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยก็หนึ่งปีค่ะถึงจะขยับย้ายตำแหน่ง โดยที่เราจะแบ่งเป็นสามช่วงเวลานะคะ ให้คุณได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ช่วงแรก มกราคมถึงกุมภาพันธ์ ยังไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาว ช่วงที่สอง มีนาคมถึงกันยายน มีการขยับของดาวทั้งหมดสามดวงค่ะ เริ่มที่ดาวเสาร์วันที่หนึ่งมีนาคม ดาวมฤตยูวันที่แปดมีนาคม และพระพฤหัสวันที่สิบเก้าเมษายน อิทธิพลของดาวชุดนี้มีผลถึงสิ้นปีนะคะ ช่วงที่สาม สามเดือนสุดท้ายของปีค่ะ ตุลาคมถึงธันวาคม ดาวราหูย้ายวันที่สิบแปดตุลาคม อิทธิพลของดาวโดยรวมทั้งสี่ก็จะให้ผลที่แตกต่างออกไปจากช่วงที่สองค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกนะคะ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ เป็นสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉะนั้นในส่วนนี้จะขออนุญาตสรุปพอสังเขปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านผสมกับดาวดวงอื่นๆในคลิปรายเดือนอีกครั้งหนึ่ง ลัคนาราศีมีน ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพฤหัสค่ะ เป็นเกษตรอยู่ในราศีมีนกุมลัคนา ดาวมีความมั่นคงแล้วก็แข็งแรงมากค่ะ ให้อานิสงส์ที่ดียาวข้ามปีร่วมกับดาวเสาร์ในขณะนี้ คุณกำลังสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในหลายๆด้านนะคะ ความสำเร็จ ความมีชื่อเสียง แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละท่านค่ะ ถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งก็จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ อีกทั้งยังเป็นดาวตัวแทนการงาน ช่วงนี้คุณจะจับงานอะไรก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ไม่ยากนะคะ มีความทะเยอทะยานใฝ่รู้ที่จะประสบความสำเร็จ คุณงามความดีของดาวประจำตัวคุณน่ะ ก็จะแผ่อิทธิพลไปถึงบุตรหลานบริวารลูกน้อง ทั้งหมดที่อยู่ในความดูแลของคุณด้วยค่ะ รวมถึงคู่ครองคนรัก มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นค่ะ จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของคดีความนะคะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม การสอบแข่งขันก็มีโอกาสที่จะสอบติดในสถาบันที่คุณตั้งใจไว้ ถ้าคุณทำงานก็จะได้ไปอยู่ในสาขาที่คุณอยากจะอยู่ ที่ที่คุณจะได้นายแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ดี และยิ่งท่านใดที่ทักษาจรเป็นเดชเป็นสีมนตรี คุณย่อมจะมีความสบายอกสบายใจมากกว่าค่ะ การได้รับโชคลาภคุณความดีจากหัวหน้าดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ บางท่านมีโอกาสได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว ถ้าไม่เป็นบุตรหลานก็อาจจะเป็นลูกเขยสะใภ้ หรือค้นพบอาชีพใหม่ ความสามารถความชำนาญพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำค่ะ การได้รับโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ สำหรับท่านที่มีบ้านที่ดินเก่าๆให้เช่า การได้คนเช่าที่ดีช่วยปรับปรุงอาคารสถานที่ หรือว่าการได้เงินประกันครบกำหนดก็ได้ค่ะ บางท่านอยู่ในองค์กรหรือว่าธุรกิจทำกำไรที่ดี ได้รับเงินโบนัสก้อนใหญ่ ทุกอย่างค่ะ ที่ไม่ใช่รายได้ประจำคุณมีโอกาสได้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาถึงช่วงแรกนี้นะคะ บางท่านก็อยากจะเปลี่ยนงานสมัครทิ้งไว้นานแล้ว ไม่คิดว่าจะมีความหวัง แต่ก็กลับได้รับการติดต่อให้ไปสัมภาษณ์ ได้งานสมใจที่คุณอยากจะทำ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเงื่อนไขว่า ทักษะจรของดาวเสาร์ต้องไม่เป็นกาลกินีนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไป อิทธิพลของดาวชุดนี้จะให้ผลถึงสิ้นปีค่ะ แต่ที่ระบุไว้ที่เจ็ดเดือน เพราะว่าดาวราหูจะย้ายช่วงเดือนตุลาคม ก็จะทำให้มีความพลิกผัน การพยากรณ์ก็จะแตกต่างออกไป ในส่วนนี้นะคะ เราจะเริ่มกันที่ดาวพระพฤหัส สถิตราศีเมษได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชค ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ เข้ามาอยู่ในภพกระดุมพระ ช่วงนี้ไม่น่าจะมีอะไรเด่นเท่ากับดาวประจำตัวของคุณเข้าภพการเงินแล้วนะคะ การได้รับโอกาสต่างๆที่จะนำพาคุณไปสร้างเนื้อสร้างตัว มีความมั่นคงในหลายๆด้านในชีวิต ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีการริเริ่มหรือว่าปูรากฐานอะไรมาบางอย่างแล้วค่ะสำหรับบางท่าน เพราะว่าดาวดีต่อเนื่องกันมา คุณจะขยันใฝ่รู้ที่จะศึกษาสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะมาต่อยอดงานประจำหรือว่ากิจการงานที่คุณทำอยู่ นอกจากคุณจะพัฒนาตัวคุณเองแล้วนะคะ ในด้านที่ดาวเป็นเจ้าของเจ้าเรือนการงาน คือการค้นพบช่องทางการหารายได้เพิ่มค่ะ หรือว่าริเริ่มอะไรไว้อยู่แล้ว ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณต่อยอดพัฒนางาน งานอิสระหรือว่าเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้ลูกค้าเพิ่ม ลูกค้าเก่ากลับมา สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ คุณอาจกำลังทำอะไรเสริมหรือควบคู่กับงานที่คุณทำอยู่ ท่านที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ หวังว่าคุณจะได้รับข่าวดีตั้งแต่ต้นปีนะคะ จะได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ ท่านใดที่ใช้ที่อยู่อาศัยเป็นออฟฟิศสำนักงาน ร้านขายของ บ้านจะให้โชคในการช่วยหาทรัพย์หารายได้ หรือว่าถ้ามีทรัพย์สินมรดกเก่าเก็บก็สามารถนำมาขายหรือว่าปล่อยให้เช่าได้ค่ะ เรื่องร้ายๆทั้งหลายก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ การได้คู่หุ้นส่วนที่สนับสนุน การได้เจ้านายที่ส่งเสริม ทำดีก็เริ่มจะมีคนมองเห็นค่ะ มีการปรับเปลี่ยนหน้างานที่มีความท้าทายความสามารถคุณมากขึ้น ทำสิ่งยากๆก็จะดีนะคะ คุณได้ใช้ศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ การมองหาอาชีพหรือว่ารายได้พิเศษตามความถนัดความสามารถของแต่ละท่าน ยิ่งถ้าทักษะจรของคุณเป็นเดชเป็นสีแล้วก็มนตรี ก็จะยิ่งส่งเสริมค่ะ ชีวิตจะพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น ดาวเสาร์ขยับจากภพลาภะเข้าภพวินาศ ตอนนี้ดาวเข้าเกณฑ์ที่ให้ผลร้ายแล้วนะคะ คุณต้องเตรียมรับมือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัว อาจจะมีเรื่องของหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ค่ะ เป็นได้ทั้งลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ในด้านที่เสียนะคะ คือคุณจะทวงหนี้ลำบาก หรือการเจ็บไข้ไม่สบายของคนที่อยู่ในความดูแลของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์เลี้ยง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะพึ่งพาใครได้ยากลำบากค่ะ ระวังการถูกชักชวนให้ลงทุนที่มีเบื้องหลังที่ไม่โปร่งใส หรือว่าการเสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารลูกน้อง ที่มีความเสียหายบางอย่างนะคะ ทำให้คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการ เกณฑ์นี้จะกินระยะเวลาไปถึงสองปีครึ่งนะคะ จะเกิดเป็นช่วงไหนก็ได้ หรือบางช่วงเวลาก็อาจจะมีช่วงที่หนักหรือว่าเบา หรือมีบางช่วงที่สถานการณ์พลิกจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับทักษะจรของดาวในช่วงเวลานั้นๆ คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าดาวเสาร์กับพระพฤหัสเนี่ยให้ผลที่ตรงกันข้ามกัน มันอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นๆ ดาวดวงไหน ช่วยส่งผลในทางที่หนักแล้วก็เบาดีหรือว่าร้ายค่ะ หรือไม่ทั้งทุกข์และก็สุขสามารถเกิดขึ้นตีคู่กันไปพร้อมกันได้เลย สำหรับดาวมฤตยูนะคะ ที่จะอยู่กับคุณไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ความก้าวล้ำทันสมัย สำหรับภพสหชาตินี้นะคะ เราจะนึกถึงเรื่องของการเดินทาง ได้ทั้งใกล้แล้วก็ไกล การพบปะสังคมที่หลากหลาย แล้วก็จะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่คุณ การพบเจอสังคมใหม่ๆ คอนเน็กชันใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณมองเห็นโอกาสบางอย่าง หรือว่าต่อยอดสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วก็ได้ค่ะ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ในหมู่ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน ความกล้าหาญในการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คิดว่าคุณจะกล้าทำมาก่อน หรือว่าได้รับข่าวดีหรือข่าวร้ายบางอย่างก็ได้นะคะ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างบางอย่างให้คุณพอได้เห็นภาพค่ะ เช่นว่าคุณได้งานที่มีเรื่องของการติดต่อการเดินทางที่มากกว่าปกติ เรียกได้ว่าแทบจะอยู่ไม่ติดบ้านก็ได้ค่ะ บางครอบครัวพี่น้องจากกันไปนาน คุณก็ได้มีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกัน หรือตรงกันข้าม อยู่กันด้วยดีๆ แต่ก็มีเหตุให้ขัดแย้งแตกแยกกันก็ได้ค่ะ บางท่านย้ายบ้านแต่ก็ไปเจอเพื่อนบ้านที่มีปัญหากัน ยกตัวอย่างนะคะ พูดตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพมากนักค่ะ ภายในเจ็ดปีนี้สามารถเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ความเป็นดาวมฤตยูนะคะ จะเป็นลักษณะที่ค่อยๆสะสมพลังงาน ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ค่อยๆก่อตัว เมื่อใดที่ปัจจัยหลายๆอย่างพร้อมนะคะ เมื่อนั้นคุณถึงจะเห็นผลที่ได้จากดาวมฤตยู ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้ายค่ะ ส่วนมันจะไปถึงจุดเปลี่ยนเมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ดาวดวงอื่นๆก็จะให้ผลที่สอดคล้องตรงกันพอดี ดาวราหูในราศีเมษภพกดุมภะ ราหูในตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นพินทุบาทหรือว่าดวงแตกชนิดหนึ่ง ราหูค้นทรัพย์ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าที่ผ่านมาท่านใดมีความเพลียงพล้ำ ก็อาจจะเกิดวิกฤตการเงินในครอบครัวได้เลยนะคะ หรือไม่ก็คุณก็จะประหยัดกับตัวเองมากๆ บางท่านต้องเข้าไปร่วมใช้หนี้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ก่อ หรือหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลคนในครอบครัว นอกจากเรื่องของการเงินแล้วนะคะ ยังมีโอกาสถูกใส่ร้าย หรือพูดถึงลับหลังในทางที่ไม่ดี อย่าได้ไปค้ำประกัน หรือว่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดเลยนะคะ แต่ก็จะมีช่วงสลับดีได้บ้างเช่นกันค่ะ ถ้าท่านใดวันเกิดทักษะจรของคุณเป็นสีหรือว่าเป็นเดชเป็นมนตรี ก็จะพอผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้ เช่นว่าคุณจะขยันหาเงินเก่งมาก ในทางด้านของรายได้นะคะ เงินคุณจะเข้าไม่ได้ขาด แต่ก็ลองสังเกตดูนะคะ คุณจะเก็บเงินไม่ค่อยได้อยู่ หาได้มากก็มีเหตุให้คุณจะต้องใช้จ่ายมากเช่นกันค่ะ ระวังเรื่องของความโลภแล้วก็การถูกหลอกลวงทุกประเภท เมื่อใดที่คุณโลภนะคะ ราหูก็จะยิ่งทำงาน หรือไม่ถ้าจะเก็บเงินก็อยากให้เก็บในรูปของสินทรัพย์ค่ะ อย่าเก็บเป็นเงินสด และด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่กุมร่วมกันอยู่นะคะ ถ้าดาวพระพฤหัสคุณไม่เสีย ขอให้มีสิ่งมากระตุ้นเตือนคุณอย่าได้ถูกหลอกถูกโกง หรือไม่ก็ช่วยให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาลงค่ะ สรุปในช่วงที่สองนี้นะคะ เรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายสามารถสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ แต่จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดี เพราะว่าถ้าเสียเนี่ยก็จะเสียในเรื่องของค่าใช้จ่าย ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคตีคู่กับคุณไปตลอดทางก็ตามนะคะ มองว่ามีความสำเร็จหลายๆอย่างรอคุณอยู่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายๆมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา แค่ว่าคุณอาจจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยสติค่ะ มาถึงช่วงที่สามแล้วนะคะ สามเดือนสุดท้ายของปี ตุลาคมถึงธันวาคม ช่วงนี้จะมีเรื่องของดาวราหูค่ะ ย้ายเข้ามาสถิตราศีมีนภพตนุ ราหูกุมลักษ์ ในที่นี้นะคะเราจะหมายถึงการพลาดหวัง การตกจากตำแหน่ง เรื่องหลอกลวง มีเรื่องอึดอัดในบ้าน การแบกรับภาระเรื่องงาน รวมถึงการมีศัตรูลับหรือผู้ไม่หวังดี ระวังความเจ็บไข้ไม่สบายของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยค่ะ การถูกหลอกใช้ หรือว่ารู้ทั้งรู้แต่คุณอยู่ในสถานะที่ต้องจำยอม ช่วงนี้ไม่เหมาะที่คุณจะลงทุนหรือว่าเสี่ยงอะไรในเรื่องที่คุณยังไม่รู้จริงนะคะ ยังไม่มีข้อมูลที่มากพอ อย่าใจร้อนค่ะ เพราะราหูจะทำให้คุณหุนหันพลันแล่น แล้วก็ขาดความรอบคอบได้ อีกทั้งท่านใดที่พบช่องทางการหารายได้เพิ่มได้แล้ว อย่าโลภนะคะ เพราะเมื่อใดที่คุณโลภราหูจะทำงาน ความได้เปรียบของคุณคือเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาค่ะ คุณจะมองเห็นแล้วก็ทำได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ ดาวราหูสำหรับลัคนามีนแล้วจะหมายถึงเจ้าเรือนในภพวินาศ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากรักสันโดษ มุ่งแต่จะหาแต่เรื่องของการเงินการทองค่ะ เพราะว่าราหูเลิกค้นทรัพย์คุณแล้ว เหมาะที่คุณจะซุ่มทำอะไรแบบลับๆไม่บอกใครนะคะ จะเรียนรู้หรือว่าจะศึกษาทำอะไร ซุ่มทำจะดีกว่าค่ะ อาจจะมีความสนใจในศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์ และด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสนะคะ ดาวประจำตัวของคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน ถ้าพระพฤหัสคุณไม่เสีย เรื่องร้ายๆต่างๆจากดาวราหูก็จะถูกผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ สรุปช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ดูจากทิศทางการให้คุณให้โทษของดาวเสาร์ ราหูและก็พระพฤหัสแล้ว ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายสำหรับลัคนาราศีมีนค่ะ โดยรวมแล้วปัญหาจะไปอยู่ตรงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งหลักแล้วก็วางแผนให้ดีตั้งแต่ต้นปีค่ะ จะได้ช่วยผ่อนแรงคุณในภายภาคหน้า และสำหรับดาวมฤตยูนะคะ ทิศทางของดาวเราจะอ้างอิงที่ดาวศุกร์ค่ะ เจ้าเรือนที่มฤตยูไปสถิตอยู่ โดยที่จะอ่านดาวดวงอื่นๆประกอบเพื่อให้เห็นแนวทางที่จะเป็นไปในระหว่าง เจ็ด ปีต่อจากนี้ ไว้รอติดตามกับคลิปรายเดือนอย่างละเอียดให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ